กลับเข้าสู่ช่วงที่ สอง ของรายการ The Hero ทาง Giffarine Channel ค่ะ คุณผู้ชมคะ คุณสำรวยและคู่ชีวิต มักประสบผลสำเร็จจากการทำงานเป็นทีมค่ะ และเป้าหมายอย่างหนึ่งที่มักทำสำเร็จอยู่เรื่อยๆนั้น นั่นก็คือการแข่งขันท่องเที่ยวกันแบบยกทีมค่ะ ซึ่งเทคนิคในการทำงานตรงจุดนี้นั้น จะมีเคล็ดลับอย่างไรบ้าง ไปรับชมกันต่อได้บนเวทีเลยค่ะ
สุดยอดมากเลย อันนี้เขาเรียกว่าในบางครั้งทำธุรกิจไม่ต้องรอพร้อมไม่ใช่หรือ น้องก็บอกพี่รวยจะมาสปาหน้าให้ฟรี แล้วคนที่มารอกลุ่มเนี้ยค่ะ เขาบอกไม่เห็นทำสักที ไอ้ยายโบ เนี่ยพี่รวยอะไรของเองเนี่ยพูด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  เมื่อไหร่จะทำดิฉันก็เลยจับไอ้คนพูดอะค่ะ บอกโบ จัดการ หมายความว่าให้น้องโบอะค่ะ สปาหน้าให้เขา สรุปไอ้คนที่พูดนั่นแหละ สมัครคนแรก อ๋อสนุกสนานมากเลยทำแบบทำแบบไม่ต้องพร้อมอะค่ะ แต่ใจมันอยากเป็นใจมันอยากได้ ใจมันพาไปค่ะ อันนี้ก็ลงงานภาคสนามค่ะ เนื้องานจะอยู่ที่ภาคสนามนะคะ งานของดิฉัน การจัดประชุมกลุ่มย่อยจากรายบัญชีรายชื่อผู้มุ่งหวัง สำคัญที่สุด ดิฉันไม่เคยละเลยบัญชีรายชื่อผู้มุ่งหวัง ทุกครั้งที่เจอ downline ดิฉันจะถามว่า สมุดบัญชีรายชื่อขอดูหน่อยสิ สำคัญค่ะ ดิฉันให้ความสำคัญมาก การสร้างยอดธุรกิจจากเทศกาลไม่เคยละเลยค่ะ ตั้งแต่ตัดสินใจที่จะทำ Giffarine เป็นธุรกิจดิฉันเชื่อว่าเทศกาลทุกเทศกาลสำคัญค่ะ เช่นเดียวกันภาพที่เห็นเป็นช่วงเทศกาลปีใหม่ ไม่เคยทำมาก่อนค่ะ แต่เพิ่งเริ่มทำเมื่อประมาณสองปีที่แล้ว เห็นสายงานของคุณกี้เขาทำสวยจังเลย ยอดก็เยอะ ไหนลองดูสิ นั่นหมายความว่าอะไรที่ไม่เคยทำไม่ได้หมายความว่าเราจะทำไม่ได้ ดิฉันตัดสินใจทำทำอย่างไรกำลังจะบอกวิธีการ อีกไม่กี่เดือนมกราดิฉันทำใบเสนอราคาค่ะ ส่งสิบบริษัทบริส่งสิบบริษัทเป็นใบเสนอราคาและทำแฟ้มเป็นรูปภาพดิฉันชี้นำให้เสร็จ เพราะชอบสินค้า พี วี เยอะๆ จัดเองให้เสร็จ แบบนี้แบบนี้มันดีอย่างไรใส่แคตตาล็อกทำเป็นแฟ้ม เอ สี่ ค่ะ สิบชุด สิบบริษัท เชื่อไหม สองปีไม่พลาดสักบริษัทหนึ่ง แต่ที่พลาดมีอยู่อย่างเดียว เช่นบางบริษัทเขาบอกว่าของเขาประมาณ สิบ กระเช้า อาจจะพลาดเหลือห้า อีกบริษัทหนึ่งเขาบอกว่า ยี่สิบ กระเช้า เหลือ สิบห้า นั่นหมายความว่าดิฉันดีใจเป็นที่สุด โอ้ยเราน่าทำตั้งแต่ สาม ปี สี่ ปีที่แล้วแล้วนะ แล้วเชื่อไหมตอนช่วงปีใหม่ดิฉันได้ Gold Star เป็นบริษัทมาสองบริษัท เขาก็ไม่รู้เรื่องอะไรว่าเป็น Gold Star ซื้อกระเช้าของฝันปีใหม่ แล้วรู้ไหมว่ากระเช้าของฝันเขาปีใหม่เนี่ยบริษัทที่เขาจัดกับดิฉันนะคะเขาบอกสุดยอดมากเลยคุณรวยตะกร้าสวยที่สุดแล้วก็อินเทรนด์สุดๆลูกค้าที่ได้รับกระเช้าเขาชมมาว่าเป็นกระเช้าที่สวยแล้วก็มีคุณภาพ เอาเงียบทำไมอะหลับเหรอ เหรออืม ก็เลยจะบอกเพื่อนๆว่าลองทำดูสิอีกไม่กี่เดือนแล้วจะมกราเสนอไปเลยเสนอเสร็จแล้วเราก็ต้องไป present ด้วยนะแล้วก็ตามที่ดิฉันเสนอล่วงหน้าไม่ได้เสนอหนึ่งเดือนนะคะสองเดือนค่ะถ้าบริษัทใหญ่เขาจะมีตั้งกำหนดเป้าหมายเลยว่าเขาจะจัดกระเช้ากี่กระเช้าเขาสองเดือนค่ะพอสองเดือนพอเราวางวางแคตตาล็อกวางใบเสนอราคาเสร็จอีกหนึ่งเดือนเราก็เอาสินค้าตัวอย่างมาให้เขาดูค่ะ และเราก็ได้สมาชิกในบริษัทนั้นด้วยอะค่ะ ดีไหมคะ เออสุดยอดมากเลยค่ะปีแรกปีแรกที่เริ่มทำได้ห้าสิบห้ากระเช้ากระเช้าละ สองพัน คิดเอาเองปีที่สองค่ะแปดสิบสองกระเช้าก็คือปีที่แล้วค่ะของโชคชัยสี่ กระเช้าละ สองพัน กับ สองพันห้าร้อย พี วี เต็มโอ้โห มีความสุขที่สุดบ้านไม่ได้กลับ บ้านดิฉันอยู่ชุมพรค่ะดิฉันจะไปชุมพรปีละครั้งแต่ตั้งแต่ทำกระเช้าของฝันนี่ไม่ได้กลับไม่ได้กลับก็ยังได้ใช่ไหม พี วี มันเป็นแสนแสนน่ะมันจะตายเพลินจะตายนะคะก็เลยแล้วก็ภาพอีกภาพหนึ่งก็คือ ชื่อคุณเสกสรรอุ่นอ่อนนะคะเขาเป็นนักศึกษาหน้าตาแบบนี้ยังเรียนอยู่นะเรียนเน เรียนกฎหมายไม่ใช่เนรคุณนะคะเรียนกฎหมายค่ะ เขามีเครือข่าย วี ไอ พี ค่ะเครือข่ายคนนี้เป็นคุณยายทานน้ำมันปลาทานแคลเซียมทานโคลินบีอยู่อย่างเงี้ยเป็นปีมีอยู่วันหนึ่งคุณยายบอกว่าจะจัดงานวันเกิด คุณเสกสรรบอกพี่รวยคุณยายจะจัดงานวันเกิดตังก็มีเยอะทำอย่างไรดีพี่รวยเราเสนอน้ำทับทิมให้คุณยายเปลี่ยนจากน้ำอัดลมมาเป็นน้ำทับทิมดีไหมคุณยายบอกดีลูก สิบหลังค่ะนี่ ยางเกือบแตก นะคะภาพนี้ก็เป็นภาพของของฝันปีใหม่เช่นกันค่ะเขาจะไล่ดิฉันลงแล้ว ค่ะเหลืออีกห้านาทีนะคะสนุกสนานเมามันมากเลยดิฉันกำลังจะบอกว่าติดตามยอดธุรกิจรายวันและรายเดือนของดิฉันเป็นแบบนี้ค่ะดิฉันจะติดไว้ที่ฝาบ้านตลอดเวลาญี่ปุ่น ทำยอดหนึ่งแสน เก้าเดือนดิฉันได้ไป แล้วถ้าเกิดผู้สมัครร่วมไปด้วยล่ะทำอย่างไรผู้สมัครร่วมก็ทำยอด เจ็ดแสนเจ็ด เก้าเดือน ไปแล้วเมื่อกี้ตบปรบมือไปแล้วนะคะไม่ต้องปรบซ้ำไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะคุณพี่ตั้งท่าปรบเดี๋ยวมีให้ปรบต่อค่ะ นี่ค่ะดิฉันสนุกสนานกับตัวเลขมากเลย ดิฉันเชื่อว่าการทำธุรกิจ Giffarine เราต้องสนุกสนานกับตัวเลขนะคะดิฉันจะบันทึกไว้เลยให้สังเกตว่ายอดกลุ่มทีมกลาง Gold Star ของดิฉันไม่เคยต่ำจาก เก้าหมื่น นะคะอันนี้คือยอด พี ดี Paradise ค่ะผ่านค่ะมีอยู่เดือนหนึ่งที่ดิฉันกำลังจะบอกว่าดิฉันเป็นปลาที่ว่ายทวนน้ำไม่ได้ว่ายตามน้ำเพราะเดือนนี้ค่ะเดือนนี้เป็นเดือนที่เปิดเทอม เวลาไปพบลูกค้าใครๆก็บอกว่าเปิดเทอมไม่มีตังค์เปิดเทอมค่าใช้จ่ายเยอะดิฉันไม่รู้ค่ะอารมณ์นี้เพราะฉันไม่มีลูก แต่ไม่ได้พูดอย่างนี้กับลูกค้านะคะ ก็ไม่รู้ค่ะเปิดเทอมวันที่เท่าไหร่ปฐมนิเทศวันที่เท่าไหร่ไม่ทราบจริงๆ แต่ ดิฉันไปคุยกับ downline ของดิฉันผู้นำอะค่ะผู้นำเพื่อนพูดเหมือนลูกค้าเปียบเลย ผู้นำของดิฉันบอกพี่รวยเดือนนี้ยอดหนูตกแน่เพราะอะไร เปิดเทอมบอกอ่ะตามกระแสเพราะดิฉันเป็นผู้นำของทีมงาน ดิฉันก็ต้องเลยหารายชื่อผู้มุ่งหวังใหม่ที่หนึ่งเขาไม่มีลูก หายากไหม หายาก หายากใช่ไหมไม่ใช่พูดเล่น หาใหม่หาเจ้าของกิจการหาคนที่เขามีเงินอยู่ในกระเป๋าแล้วอ่ะเขาพร้อมอ่ะเขาพร้อมอ่ะถ้าเราพูดถูกใจแล้วพร้อมที่จะฟักเงินให้เราอ่ะแบบนั้นนะคะก็เป็นที่มาของยอดสองแสนต้องทำเองค่ะไม่เคยทำมาชีวิตนี้ค่ะ บอกแล้วไงว่าอะไรที่ไม่เคยทำไม่ได้หมายความว่าเราจะทำไม่ได้ เดือนนั้นตั้งใจมากเลยพี่ดมของน้องเดือนนี้รวยตั้งเป้าสองแสน พี่ดม เครื่องฟอกแอคตราเพียวจริงมะโชคชัยสี่อันดับสี่ของประเทศเครื่องกรองน้ำโอ้โหพี่ดมคนเดียวเลยนะคะ ผ่านนะคะสนุกสนานกับตัวเลขนำพาทีมงานลงแข่งขันเพื่อความสำเร็จใครๆก็อยากสำเร็จเราสำเร็จดิฉันก็อยากให้ downline ของดิฉันสำเร็จเช่นกันวันนี้ค่ะคุณนายสองท่านนี้ถามว่าไม่ทำ Giffarine อยู่ได้ไหมอยู่ได้ คนนี้คุณนายแดงอยู่พัทยาค่ะเกษียณมาจากออสเตรเลียมีรายได้ที่ใช้สบายเดือนละแสนแต่พอเขาเข้ามาในธุรกิจ Giffarine เขาบอกว่า รู้สึกอบอุ่นมีความสุขก็เลยตัดสินใจเป็น Gold Star ที่พัทยาค่ะคนนี้วันนี้มาด้วยค่ะคุณพี่อ๋อยปานิสรากินดำดวนค่ะเป็น upline ค่ะเก่งมากๆเลยมีเครือข่ายที่ดีโชว์ตัวนิดนึงค่ะคุณพี่อ๋อยค่ะ สองท่านนี้ค่ะเป็นผู้นำของดิฉันและก็ทำให้คุณอุดมอะค่ะได้ได้ตัดสินใจที่จะทำเป็นธุรกิจเพราะว่าคุณนีลำไพพันธ์สิทธิพรหมคนนี้เป็นแคดดี้ คุณอุดมตีกอล์ฟไม่รู้จะไปชวนใคร
คุณผู้ชมคะ คุณสำรวยเป็นคนร่าเริงอารมณ์ดีค่ะ ไปที่ไหนจึงมีแต่เสียงหัวเราะ การทำธุรกิจ Giffarine ก็ดีแบบนี้แหละค่ะ ไม่เครียด ไม่กังวล และที่สำคัญไม่จนด้วยค่ะ ช่วงนี้นะคะ เราจะพักกันสักครู่ ช่วงหน้าเราจะกลับมาตามติดชีวิตคุณสำรวยกันต่อค่ะ